เสน่ห์ท้องถิ่น หลากหลายวาไรตี้ วิถีชุมชน มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม สวัสดีค่ะ เสน่ห์ท้องถิ่นวันนี้นะคะ เสนอเป็นตอนแรกค่ะ ด้วยเรื่องราวของอาหารชนิดหนึ่งนะคะ ที่คนไทยมักทำรับประทานกันในช่วงหน้าร้อนนะคะ หรือในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะคะ สันนิษฐานว่าด้วยลักษณะของอาหารนะคะ ที่เป็นข้าวแช่อยู่ในน้ำ คนก็เลยมักจะเรียกกันว่าข้าวแช่นั่นเองนะคะ ในส่วนของข้าวแช่เนี่ยเป็นอาหารของคนมอญโบราณนะคะ คนมอญเนี่ยเรียกข้าวชนิดนี้ว่าเปิงซังกรานนะคะ มาจากคำว่าเปิงที่แปลว่าข้าว แล้วก็ซังกรานก็คือสงกรานต์นั่นเองนะคะ คนมอญเนี่ยมักจะทำข้าวสงกรานต์หรือว่าข้าวแช่ โดยหุงขึ้นตามความเชื่อของเขานะคะ เพื่อนำไปบูชานางสงกรานต์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือนำไปถวายพระนะคะ รวมทั้งจัดสำรับเพื่อนำไปให้กับผู้ที่ตนเคารพนับถือ แล้วก็ผู้ที่มีพระคุณด้วยค่ะ ข้าวสงกรานต์หรือข้าวแช่นะคะ จะประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันนะคะ คือส่วนที่เป็นตัวข้าวนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นอาหารที่รับประทานกับข้าวแช่นะคะ ในส่วนของข้าวเนี่ยกรรมวิธีในการทำก็คือจะนำข้าวไปหุงให้แต่พอสุกนะคะ ให้ตรงเม็ดข้าวตรงแกนกลางเนี่ยยังเป็นสีขาวอยู่ จากนั้นก็นำข้าวเนี่ยไปล้างขัดให้สะอาดนะคะ ด้วยน้ำที่สะอาด เพื่อให้เยื่อข้าวที่อยู่รอบนอกเนี่ยหลุดออก จากนั้นก็นำเอาข้าวที่เป็นแกนกลางเนี่ยแหละค่ะ ไปใส่ผ้าขาวบาง แล้วก็นำไปนึ่งจนสุกนะคะ ข้าวที่ผ่านกรรมวิธีการหุงลักษณะนี้เนี่ย เมื่อนำไปอยู่ในน้ำแล้วเนี่ย เม็ดข้าวจะยังคงรูปสวยงามนะคะ แล้วก็จะทำให้น้ำข้าวแช่เนี่ยใสน่ารับประทานนะคะ ซึ่งข้าวตรงนี้เนี่ยหลังจากที่หุงเสร็จแล้วเนี่ยเวลารับประทานเราจะเอาไปรับประทานกับน้ำนะคะ น้ำซึ่งผ่านการอบด้วยกลิ่นของควันเทียนหรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกมะลิ ดอกกุหลาบมอญหรือแม้แต่ดอกกระดังงา ซึ่งจะต้องนำเอาไปรนไฟก่อนนะคะ ในส่วนของดอกกระดังงาเนี่ยเพื่อที่จะให้กลิ่นของน้ำมันหอมระเหยเนี่ยของเขาออกมานะคะ ก็จะทำให้น้ำเนี่ยมีกลิ่นหอมน่ารับประทานทีเดียวละค่ะ อาหารที่รับประทานกับข้าวแช่นะคะ มีด้วยกันสองตำรับด้วยกันค่ะ ตำรับแรกก็คือตำรับพื้นบ้าน แล้วก็ตำรับที่สองก็คือตำรับชาววังนะคะ ในส่วนของตำรับพื้นบ้านเนี่ยหลักๆก็จะคล้ายๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหวาน ปลาหวานหรือหัวผักกาดเค็มผัดหวานนั่นเองนะคะ โดยกรรมวิธีในการทำเนี่ยก็จะนำไปผัดกับกะทิ หัวหอมแดงซอยนะคะ ปรุงรสให้ออกหวานนำเค็มตามด้วยน้ำตาลโตนดแล้วก็เกลือนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของยำต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยำขนุนอ่อน ยำถั่วฝักยาว หรือแม้แต่ยำผักบุ้งนะคะ โดยส่วนของน้ำยำเนี่ยก็จะทำจากกะทินะคะ ชูรสด้วยน้ำตาลโตนด เกลือ ปรุงรสให้ออกรสหวานนำแล้วก็เค็มตามนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของปลาป่นนะคะ ซึ่งทำจากปลาช่อนหรือปลาชะโดนั่นเองนะคะ นำไปตากแห้งแล้วก็นำไปย่างไฟ จากนั้นก็นำไปตำค่ะตำให้ละเอียดให้เนื้อปลาเนี่ยขึ้นฟูนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปผัดให้มันแห้งกรอบ ชูรสด้วยน้ำตาลทรายเกลือนะคะ ให้ออกรสหวานนำเค็มตามเช่นกันค่ะ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวหอมๆนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของอาหารเนี่ยก็ยังมีอาหารอื่นๆนะคะ ที่หาได้ในพื้นบ้านนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมดองผัดกับกะทิ ไข่เค็ม หรือว่าผักพื้นบ้านที่หาได้ในท้องถิ่นนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีอาหารหวานนะคะ ของหวานที่รับประทานกับข้าวแช่ร่วมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วดำต้มกะทิ กะละแม ข้าวเหนียวแดง แตงโม มะม่วง แล้วก็ผลไม้อื่นๆที่หาได้ตามฤดูกาลในท้องถิ่นนั้นๆนะคะสำหรับตำรับชาววังนะคะ เป็นสูตรของเจ้าจอมมารดากลิ่นนะคะ ที่ทำรับประทานกันในวังของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนเรศวรฤทธิ์นะคะ พระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่กับเจ้าจอมมารดากลิ่นนั่นเองนะคะ ท่านเจ้าจอมมารดากลิ่นเนี่ยท่านเป็นคนมอญนะคะ ท่านได้นำเอาธรรมเนียมมอญโบราณเกี่ยวกับข้าวสงกรานต์หรือว่าข้าวแช่เนี่ยเข้าไปใช้ในวังด้วยนะคะ โดยอาหารที่รับประทานกับข้าวแช่เนี่ยท่านได้ประยุกต์จากตำรับพื้นบ้านนะคะ ซึ่งก็จะมีเนื้อหวานปลาหวาน แต่ที่พิเศษสุดแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือกะปิทอด พริกหยวกสอดไส้ หัวหอมแดงสอดไส้ รับประทานกับกระชายแล้วก็ขมิ้นขาว และด้วยเหตุที่ว่าข้าวแช่ตำรับชาววังเนี่ยนะคะ มีรสชาติอร่อย หน้าตาสวยงามน่ารับประทาน ข้าวแช่ตำรับชาววังจึงเป็นที่รู้จัก แล้วก็เป็นที่โปรดปรานของใครหลายๆคนจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก่อนจบรายการในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามในทุกช่องทางของห้องสมุดมสธ เพื่อสัมผัสมนต์เสน่ห์ของท้องถิ่นในรายการเสน่ห์ท้องถิ่นทุกวันที่ ยี่สิบสี่ ของเดือน เวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
เสน่ห์ท้องถิ่น หลากหลายวาไรตี้ วิถีชุมชน มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม